สวัสดีครับเต้ย
สวัสดีครับพี่ป๋อง
ทางเราบอกว่าที่เรื่องนี้ครับเรื่องของลุงมวลนะฮะประสบการณ์รุ่นพี่ย้อนไปเมื่อสักเก้าปีลุงมวลคือใครอย่างไรครับเต้ย
อ่าผมขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาแต่ก่อนอื่นต้องขออภัยด้วยแล้วกันถ้าเกิดวันนี้เสียงไม่ชัดหรือว่าอะไร
ครับ ครับ อืม
เพราะว่ายังไม่เต็มร้อย
ครับ
เหมือนเดิมว่าขออนุญาต สมมติชื่อนะครับจะได้ไม่กระทบใคร เรื่องนี้เป็นเรื่องที่รุ่นพี่ของผมท่านหนึ่งเล่ามาครับ รุ่นพี่ท่านนี้เป็น เขาประกอบอาชีพเป็นเซียนพระ
อืม
แล้วก็ทำแผงพระทำร้านเช่าพระอยู่แถวแถวปริมณฑลเราเนี่ยแหละครับ
ครับ
เรื่องมันเกิดตอนปีห้าสิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งพี่เขาก็ดำเนินการเปิดไอ้ร้านเนี่ยเปิดใหม่ๆเลยปีนั้นนะครับ รายได้ก็เริ่มเข้ามาดีดีเพราะว่าด้วยชื่อเสียงอะไรที่สั่งสมกันมา วันหนึ่งเนี่ยมีคุณลุงท่านหนึ่งอายุประมาณ ราวๆห้าสิบกว่าๆครับแต่งตัวซาฟารีเหมือนอารมณ์เหมือน
อืม
ข้าราชการที่เหมือนใกล้เกษียณประมาณนั้นนะครับ
ครับ
ก็เดินเข้ามาในร้านแล้วก็สอบถามว่า ถ้าพระผงกระดูกผีอ่ะของอาจารย์หนูวัด
อืม ครับ
โพท่าเตียนเนี่ย
<coughs>
ถ้าจะปล่อยที่ร้านเนี่ยราคาจะประมาณเท่าไหร่
ครับ
พี่เมธก็พอได้ยินก็ ค่อนข้างแปลกใจเพราะไม่ค่อยมีคนเล่น
ครับ
ต้องเป็นคนทางนี้เท่านั้นเหมือนกับพวกสาย
อืม
เขาเรียกอะไรครับสายเสี่ยงโชคหรือพวก
อืม
ทำคาสิโนทำอะไรพวกนี้ถึงจะจะรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พี่เมฆเขาก็บอกราคาไปเขาบอกราคาปุ๊บ คุณลุงแกก็เดินออกจากร้านไปเลย
อืม
พี่เมฆก็อืมก็เป็นปกติของร้านเช่าพระอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีคนมา สอบถามราคาพระอะไรอย่างเงี้ยเป็นประจำก็เลยไม่ได้คิดอะไร คืนวันนั้นน่ะพี่เมธไปสังสรรค์กับเพื่อนๆก็ร้านแถวๆริมเจ้าพระยาเนี่ยแหละครับ
อืม ครับ
ก็ขณะกินเหล้าอะไรเงี้ยกำลังเพลินๆกันอยู่เริ่มกึ่มๆได้ที่แล้วเริ่มเมาเริ่มอะไร กลับกลายเป็นว่าคุณลุงท่านเดิมที่เจอเมื่อตอนเช้า
อืม
ก็อยู่ในร้านนั้นด้วย แล้วพอเหมือนกับว่าสบตาว่าเออเห็นว่าพี่เมธนั่งอยู่อ่ะแกก็เดินเข้ามาทักทายเลย
อืม
แล้วก็ถามว่าเออจำได้ไหมที่ลุงไปไปถามราคาพระ ที่ที่ร้าน
อืม
ซึ่งพอแบบว่า พี่เมธดูก็ตั้งสติดูอ่ะโอเคเป็นคุณลุงท่านที่มาถามเรื่องพระผงกระดูกผี
อืม ครับ
พอพี่เมธแกบอกว่าจำได้อะลุงแกก็ยื่นพระ
อืม
ที่แกเหน็บไว้ที่กระเป๋าครับยื่นออกมาให้พี่เมธดูทันทีเลย ซึ่งพี่เมธบอกว่าตอนนั้นน่ะแกเห็นว่ามันเป็นพระผงกระดูกผีพิมพ์สมเด็จ
อืม
ของวัดโพท่าเตียนจริงๆลักษณะนี้สวยเพราะว่ามันมีการแบบว่าทาแลกเกอร์เคลือบอย่างดี
อืม
แต่ตอนเนี้ยแท้ไม่แท้ไม่รู้จริงๆเพราะว่าเมา
อืม
คือถ้าให้ให้วัดกันตอนนั้นเนี่ยแกกลัวว่าจะโดนของปลอมแกก็เลยบอกคุณลุงไปว่ายังไงซะเนี่ยถ้าอยากจะปล่อยกับแกเนี่ยต้องเป็นเอาไปให้แกดูวันพรุ่งนี้
อืม
ที่ร้าน
ครับ
ซึ่งคุณลุงแกก็โอเคแกบอกไม่มีปัญหาเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปให้ดูพี่เมฆแกก็ถามว่าเออเนี่ย
อืม
ทำไมถึงปล่อยเพราะว่าปกติแล้วอะคนที่เล่นพระผงกระดูกผีอะจะไม่ค่อยปล่อย
อืม ครับ
จะเก็บไว้เหมือนเป็นเครื่องรางของขลังสำหรับตัวเองอะไรเงี้ยเพื่อนำโชคนำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
คุณลุงแกก็บอกว่าแกจะเอาเงินไปทำบุญให้วัดแถวๆบ้าน
อืม
ซึ่งแกก็บอกชื่อวัดมาตรงนั้นตรงนี้ซึ่งวัดเนี่ยตอนเนี้ยเนื่องจากประสบภัยพายุเข้าแล้วหลังคาโบสถ์มันรั่ว
อืม
ก็ขาดเงินอีกไม่เท่าไหร่อ่ะ
ครับ
อีกไม่กี่หมื่นก็จะสามารถที่จะทำได้แต่ก็ไม่มีปัจจัยตัวแกเองอ่ะก็ไม่มีลูกหลานจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แกก็บอกอารมณ์ประมาณเนี้ยแล้วก็แกก็บอกว่าอยากจะให้พี่เมธน่ะเช่าไปเพราะแกรู้สึกว่าพี่เมธน่ะน่าจะหาคนดีๆที่จะเอาพระคนนี้อาพระองค์นี้ไปดูแลได้
อืม อืม
พี่เมธพอฟังแกก็เลยบอกให้คุณลุงอ่ะเก็บพระไว้ดีๆอย่าให้ใครเห็น
ครับ
เพราะถ้าแท้ขึ้นมาเนี่ยถ้าตามราคาแบบไม่โกงเนี่ยนะมันก็หลายหมื่นอยู่
อืม
แล้วแกก็บอกว่าเออเนี่ยไม่ต้องห่วงถ้าเกิดไปที่ร้านมันพรุ่งนี้เดี๋ยวแกจะดูให้
อืม
ได้เท่าไหร่อ่ะแกจะให้เต็มตามราคาเลยไม่มีตัดค่าโสหุ้ยใดๆทั้งสิ้น
อืม
แล้วสองคนก็แยกย้ายกันไป
ครับ
พอเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับพี่เมธตื่นมาแกก็รอคุณลุงอย่างที่คุยกันไว้เมื่อเย็นเอ่อเมื่อกลางคืน
อืม
แต่รอตั้งแต่เช้าจะโหลดเย็นปรากฏว่าคุณลุงแกไม่มา
ครับ
ซึ่งพี่เมธเองก็บอกว่าแกก็รออย่างเงี้ยอยู่ประมาณสองสามวันจนแกลืมไปเลยว่าเออเคยได้ดีลอะไรกับคุณลุงไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์หลังจากนั้นนะครับพี่เมธกลับมาฝันเห็นคุณลุงคนนั้นในฝัน
อืม อืม
ซึ่งคุณลุงอ่ะแกนั่งอยู่ในร้านร้านเช่าพระของแกในฝันพี่เมธบอกว่าพอหลังจากที่ทักทายกับคุณลุงอ่ะว่าเออไปไหนกันมาทำไม
อืม
ไม่มาเช่าพระอะไรเงี้ยคุณลุงแกก็ยิ้มแล้วก็พูดกับพี่เมธประมาณว่ากำลังจะเอาพระมาให้นะรอหน่อย
อืม
พอพูดจบพี่เมธก็สะดุ้งตื่น
ครับ
พี่เมธบอกว่ามันรู้สึกใจไม่ดีอ่ะแปลกๆเพราะว่าปกติเราก็จะฝันถ้าจะฝันก็คือฝันถึงญาติเรา
อืม
ไม่ค่อยได้ฝันถึงคนเป็นน่ะ
ครับ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็ลืมๆกันไป แต่ช่วงบ่ายของวันต่อมาครับ กลับกลายเป็นว่าอยู่ๆขณะที่แกอยู่ที่แผงร้านในร้านในห้างอ่ะ รุ่นน้องของแกที่ชื่อเอฟอะครับ เขาวิ่งเข้ามาที่แผงพระหน้าตาแบบว่าตระหนกตกใจตะลีตะเหลือกลุกลามบอกไม่ถูกอ่ะ ก่อนที่จะบอกบอกพี่เขาว่าอ่ะผมเอามาให้แล้วนะพี่ไม่ไหวแล้วพี่
ครับ
พี่เมฆก็งงว่าอะไร แล้วก็บอกน้องมันใจเย็นๆตั้งสติก่อนค่อยๆพูด น้องมันก็ตั้งสติอยู่สักพักหนึ่งพอเอฟตั้งสติได้อะ เอฟก็ล้วงกระเป๋ากระเป๋าเสื้อครับ
อืม
แล้วก็ยื่นพระมาให้ หนึ่งองค์ แล้วก็เล่าว่าเขาอะ เช่าพระองค์นี้มาเมื่อสองสามวันก่อน
อืม
จากวัยรุ่นคนหนึ่งอะ
ครับ
แต่ที่รับไว้เนี่ย เพราะว่ามันเป็นของแท้เป็นพระแท้แน่ๆพอเขาดูแล้ว แล้วก็ดูจากอาการวัยรุ่นที่มามาปล่อยพระเนี่ย คิดไว้แล้วว่าน่าจะเป็นของร้อน
อืม
แต่ด้วยแบบพระรูปพระเนี่ยลักษณะของพระ
ครับ
เอฟเองก็อยากจะรีบปล่อยเพื่อจะไปเก็งกำไรเพราะว่ามันเป็นพระที่ พวกบ่อนคาสิโนอะไรพวกเนี้ยชอบ
อืม
พอได้พระมาเอฟก็เลยเก็บพระเนี่ยไว้ที่บ้านไว้ที่ตรงเซฟหัวนอน
ครับ
เอฟบอกว่าพอตอนกลางคืน มันกลับฝันว่ามีคนแก่ ใส่ชุดซาฟารี
อืม
มายืนอยู่หน้าบ้าน
ครับ
แล้วก็ตะโกนชี้หน้าบอกว่าพระองค์เนี้ย ไม่ใช่ของมึง
อืม
เอาไปคืน และเอฟก็สะดุ้งตื่น ซึ่งเอฟก็คิดว่าเออเนี่ยมันน่าจะมีอะไรแปลกๆแล้วแหละแต่ก็ด้วยความเป็นเซียนพระไอ้เรื่องพวกนี้เขาเจอกันมาบ่อยอะครับ
อืม
เอฟก็เลยพยายามรีบที่จะดิวหาคนรับช่วงต่อในการที่จะเช่าพระองค์นี้ต่อ แต่ก็กลายเป็นว่า แม้ว่าจะไปถามในกลุ่มของคาสิโนแล้วอ่ะก็ไม่มีใครรับ
อืม
เจ้ามือหวยเมืองไทยซึ่งปกติเขาจะตามหาพวกนี้ครับ ก็ไม่มีใครรับสักคนหนึ่ง
ครับ
ก็ได้แต่เก็บพระไว้ที่เดิมก็คือไว้ที่หัวนอน พอคืนต่อมาเอฟมันก็ฝันถึงคุณลุงอีก
อืม
แต่ครั้งเนี้ยเอฟบอกว่ามันฝันถึงคุณลุงคนเดิมอ่ะแต่ตอนนี้แกมาอยู่ที่ชั้นล่าง แล้วก็ตะโกนด้วยประโยคเดิมเลยพระองค์นี้ไม่ใช่ของมึงเอาไปคืน
อืม ครับ
เป็นคืนที่สองแล้วที่เอฟฝันอย่างเงี้ย พอเช้าวันรุ่งขึ้นก็เลยรีบดิวกับนายหน้าครับซึ่งตอนนี้คิดแล้วว่าในหน้าเมืองไทยไม่น่าจะมีใครเอาละ ก็เลยตัดสินใจที่จะดิวกับกลุ่มนายหน้าคาสิโนต่างประเทศ ซึ่งเขาจะมีกลุ่มเซียนพระที่จะส่ง
อืม
พวกวัตถุของขลังไปที่คาสิโนต่างประเทศเนี่ย
ครับ
เขาจะปล่อยพระองค์นี้ให้ได้เพราะคิดได้ว่าที่ซื้อมาเนี่ยน่าจะปล่อยได้อย่างน้อยๆก็หลายหมื่น
อืม
ก็พยายามคุยอยู่อย่างเงี้ยครับพอตอนกลางคืนเพราะว่าจะต้องคุยกันตอนกลางคืนนะครับพวกเนี้ยนะพอกลางคืนปุ๊บก็กำลังเปิดคอมอยู่ดีๆคอมมันก็กระพริบกระพริบแล้วก็ดับพรึบแล้วเราเตอร์ครับมันก็มีควันขึ้นฟูบฟูบมาแล้วเน็ตในบ้านก็ล่มพวบหมดเลย
อืม
กลายเป็นว่าจะคุยไลน์หรือว่าจะคุยอะไรต่อก็คุยไม่ได้เอฟมันก็เลยชวนแฟนขึ้นนอนกำลังจะขึ้นไปชั้นสองอยู่ๆห่างตามันก็เห็นว่ามันมีเงาคนเดินแวบๆอยู่ในห้องเหมือนกับห้องครัวด้านหลังอ่ะ
อืม
เอฟก็เลยกระซิบบอกแฟนนะให้รีบย่องขึ้นไปที่ชั้นชั้นสองที่ห้องพระแล้วก็ล็อกประตูไว้
ครับ
แล้วตัวเองอ่ะก็ตะโกนถามว่าเฮ้ยใครวะกูมีปืนนะ
อืม
เสร็จแล้วก็รีบวิ่งขึ้นไปที่ห้องนอนทันทีเขาวิ่งไปถึงห้องนอนก็รีบคว้าปืนที่อยู่หัวนอนนะครับกะว่าจะเอาลงไปดูว่าเออมันมีใครอยู่ที่ห้องครัวด้านหลังบ้านแต่กลายเป็นว่าเอฟบอกบอกกับพี่พี่พี่เมธว่าพอถึงที่นอนนะครับ
อืม
ยังไม่ทันที่มันจะเปิดเก๊ะพอถึงที่นอนปุ๊บกลายเป็นว่าเอฟตัวชาไปหมดขยับตัวไม่ได้และล้มเหมือนไม้ล้มอะครับพี่ป๋อง
อืม
ล้มหน้าคว่ำไปกับเตียงปึ้งแล้วก็ลงไปกองอยู่กับเตียงพาดไปกับเตียงคุกเข่าพาดไปกับเตียงหันหน้าไปทางทางประตูตู้ซึ่งมันเป็นกระจก
อืม
ประตูตู้เสื้อผ้าซึ่งเป็นกระจกอะครับ
ครับ
ซึ่งเอฟบอกว่าหางตาที่มันเห็นในกระจกอะตรงบานประตูตู้เสื้อผ้า
อืม
ภาพเงาสะท้อนที่เอฟเห็นคือตอนนี้เอฟถูกลุงคนนั้นน่ะที่เอฟฝันมาสองคืนน่ะตอนเนี้ยแกกำลังเอาเท้าอะเหยียบมาที่กลางหลัง
อืม อืม
เอฟมันก็พยายามขยับร้องอ่ะให้คนช่วยแต่มันทำอะไรไม่ได้สักอย่าง
ครับ
เอฟมันเล่าให้พี่อ่าพี่เมธฟังว่าเนี่ยมันก็พยายามจะเหมือนแกแหงนหน้ากลับมาหาลุงอ่ะแต่มันทำอะไรไม่ได้อ่ะลุงแกก็ตะโกนใส่ไม่ใช่พระมึงพระองค์นี้ไม่ใช่ของมึง
อืม อืม
เอาไปคืนเจ้าของซะ
ครับ
ไอ้บอกว่าตอนนั้นมันกลัวแทบจะฉี่ราดแล้วก็พยายามหลับตาแล้วก็ดิ้นดิ้นดิ้นจนไม่รู้อยู่ดีๆก็แฟนก็มาเขย่าตัว
อืม
พอเขย่าตัวปุ๊บเอฟก็ด้วยความพอแฟนเขย่าตัวได้สติก็หันมองไปที่กระจกกลับกลายเป็นว่าตอนนี้ ไม่มีเงาคุณลุงอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยรีบเล่าให้แฟนฟังว่าเออเนี่ยเมื่อกี้มันเห็นแบบเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแฟนก็บอกท่าไม่ดีแล้วแหละ ก็เลยรีบลุกขึ้นไปแล้วก็โทรศัพท์หา พ่อปู่ร่างทรงที่เขาเนี่ยเคารพนับถือ
ครับ <clears throat>
แล้วก็เล่าเรื่องราวเนี่ย ที่เขาฝันมาสองคืนแล้วก็รวมถึงเมื่อกี้ ที่เขาเห็นเหมือนกับโดนวิญญาณคุณลุงมาเหยียบหลังเนี่ย
อืม
พอร่างทรงได้ยินอ่ะก็เงียบไปสักครู่ครับแล้วก็บอกให้ เอาไปคืนเจ้าของ
อืม
เอฟมันก็งงว่าเอาไปคืนยังไงมันไม่รู้เลยว่าเจ้าของเป็นของใครก็มีแค่ไอเด็กวัยรุ่นคนนั้นที่เอามาให้อ่ะ
อืม
ร่างทรงบอกว่าร่างทรงพ่อปู่บอกว่าให้ขึ้นไปดู
อืม
นามบัตรเจ้าของอ่ะอยู่ตรงที่มึงล้ม
ครับ
เอฟก็เลยวิ่งไปกับแฟนสองคนปรากฏว่าตรงที่เอฟล้มอะครับมันมีนามบัตรของพี่เมธอยู่
อืม ๆ
แล้วร่างทรงอ่ะพ่อปู่ก็บอกว่า เจ้าของพระก่อนตายอ่ะ เขาตั้งใจว่าอยากจะให้พี่เมธอ่ะช่วยจัดการพระ คนอื่นอ่ะไม่มีสิทธิ์
อืม
ให้รีบเอาไปคืนไม่งั้นจะชิบหายกันหมด พอถึงตรงนี้ครับเอฟก็บอกว่าเออเนี่ย ผมเอาพระมาให้ซึ่งพระที่พี่เมธเห็นก็คือมันก็คือพระผงกระดูกผีที่
อืม
คุณลุงท่านนั้นน่ะเอายื่นมาให้ตั้งแต่ตอนที่ร้านที่พี่เมธเห็น
ครับ
แต่ด้วยความชัวร์ครับแกก็อยากจะรู้ว่าเออมันใช่หรือเปล่าใช่ลุงคนเดียวหรือเปล่าแกก็ถามลักษณะว่า คุณลุงที่เอฟเห็นในฝันเนี่ย ลักษณะเป็นยังไง
อืม
ซึ่งผีคุณลุงที่เอฟบอกอะ ลักษณะท่าทางหน้าตาการแต่งตัวมันเหมือนกับคุณลุงที่พี่เมธเจอ
อืม
ทุกอย่าง แต่พี่เมธเองก็ไม่รู้ว่าแกเสียไปแล้วจริงๆหรือเปล่าอ่ะเพราะว่า
ครับ
เท่าที่แกรู้ก็คือนัดกับแกว่าจะ มาเอาพระมาให้แล้วก็ไม่ไม่ได้เจอกันอีกเลยเท่านั้นเอง แต่พอพี่เมฆหยิบพระขึ้นมาส่องดูดีๆครับแกขนลุกซู่เลยเพราะว่า มันชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพอพี่เมธเห็นน่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นลายแตกหรือว่าอะไรต่างๆอ่ะ มันคือพระผงกระดูกผีองค์เดียวกับที่ลุงคนนั้นน่ะให้มาจริงๆให้แกดูจริงๆที่ร้าน
อืม
พี่เมฆแกก็เลยถามเลยทันทีว่าเออเอฟจะเอาเท่าไหร่ เอฟมันก็บอกว่าเออเนี่ยพี่ผมไม่เอาเลยผมให้ฟรีแต่ว่าด้วยความเป็นเซียนพระด้วยกันนะครับพี่เมฆแกก็ไม่ยอมแกก็บอกอ่ะถ้างั้นแลกพระที่ร้านไปเลยองค์หนึ่งเลือกเอา
อืม ครับ
เมฆมันอ่าเอฟมันก็เลยแบบว่ารีบเลือกพระอะไรก็ไม่รู้อะซึ่งแทบไม่มีราคาครับ
อืม
แล้วก็วิ่งออกจากร้านไปเลย พี่เมธแกก็เก็บพระองค์เนี้ยครับไว้ที่ร้าน ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะคิดว่าเออมันแปลกอะก็กำลังคิดคิดกันอยู่ว่าเออทำไมมัน
อืม
เหมือนแบบประจวบเหมาะอะไรกันขนาดนี้ ประมาณตกเย็นก่อนที่แกจะเลิกร้านนะครับก่อนที่ห้างจะปิดตอนสี่ทุ่ม กำลังเก็บร้านเก็บอะไร อยู่ๆก็มีเมลเข้ามา
อืม
จากทางสิงคโปร์
ครับ
ขอเช่าพระผงกระดูกผี ลักษณะตื้อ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 ซึ่ง มันกลายเป็นว่า
อืม
พี่แกมีอยู่พอดี
ครับ
โดยเขาเปิดราคาที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท พี่เมฆแกก็เลยตัดสินใจปล่อยพระองค์นี้ไปในราคา
อืม
สองหมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
แล้วก็ตั้งใจไว้ว่า เนี่ย แกจะไป เอาเงิน สองหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยไปถวายวัดที่คุณลุงท่านนั้นน่ะแกเคยบอกว่าแกจะเอาเงินส่วนนี้ไปบูรณะโบสถ์
อืม
ก็คิดอย่างเงี้ยแกก็เลยแบบอ่ะโอเคพอโอนโอนเงินเรียบร้อยแล้วก็ส่งพัสดุไปเสร็จเรียบร้อย แกก็ขับรถกลับบ้าน พอวันต่อมาครับแกก็ไปทำงานอะไรเงี้ยไปเปิดร้านเสร็จเรียบร้อยประมาณบ่ายสอง เห็นว่าเออไม่มีลูกค้าแล้วแกก็รีบขับรถไปที่วัดวัดเนี้ยครับ
อืม
แต่กว่าจะถึงก็ประมาณบ่ายสามกับบ่ายสี่แล้วพอถึงวัด แกก็กำลังจะจรดปากกา
อืม
ตรงนี้พี่เมฆบอกผมว่าพี่เมฆเพิ่งรู้สึกตัวว่า แกไม่รู้จักชื่อลุงคนนั้นเลย
อืม
แกก็กำลังงงว่าเออแล้วจะใส่ชื่ออะไรดีล่ะถ้าอย่างเงี้ยเงินก็ต้องเยอะไม่ใช่แบบว่าร้อยสองร้อย อยู่ๆหูก็ได้ยินเสียงประโคมของเสียงดนตรีไทยอะครับ เหมือนกับมีงานศพอะแกก็หันไปมองพอหันไปมองอะที่ศาลาใกล้ๆข้างๆนี้เองอะ
อืม ครับ
ข้างๆที่ทำบุญอะ ศาลานั้นมันกำลังมีพิธีเหมือนกำลังเตรียมจะเผาศพอยู่ แต่ดูเหมือนว่ามันมีแค่พระสงฆ์
อืม
แล้วก็ คนเหมือนกับเป็นสัปเหร่ออยู่แค่นั้นน่ะ ไม่มีญาติอยู่เลยคนมันน้อยมาก หลวงพี่ซึ่งกำลังรอรับใบอนุโมทนาบัตรเตรียมจะรับเงินไอ้สองหมื่นเก้าอยู่อ่ะ แกก็เลยพูดขึ้นมากับพี่เมธว่า คนมันน้อยใช่ไหมล่ะ
อืม
น่าสงสารแกเนาะ ประมาณว่าตัวคนเดียวอ่ะ แล้วก็อยู่อยู่ก็หัวใจวายตาย
อืม
พออยู่คนเดียวในบ้านไม่มีใครรู้ว่ากว่าจะรู้ว่าตายเนี่ยก็ตอนที่มีขโมยมางัดแงะบ้าน แล้วชาวบ้านได้ยินเสียงพอเข้าไปดูชาวบ้านถึงได้รู้ว่าแกเสียมาแล้ว
อืม
พอวัดรู้อย่างเงี้ยด้วยความที่แกไม่มีญาติพี่น้องเลยแล้วก็คอยช่วยเหลือวัดมาตลอดอ่ะ วัดก็เลยเอา ศพแกมาช่วยจัดการให้
อืม ครับ
พี่เมธแกบอกว่าพอพอฟังเรื่องราวแกรู้สึกว่ามันคุ้นๆแปลกๆแล้วก็ขนลุกบอกไม่ถูกอ่ะ แกก็เลยชะโงกไปดู ตรงหน้าไอ้ตรงหน้าพิธีศพอะครับ
อืม
แกบอกว่าปากกาแทบหลุดจากมือเพราะว่าภาพหน้าศพที่เห็นน่ะมันคือภาพคุณลุงคนนั้นน่ะ
ครับ อืม
คนที่ต้องการที่จะมาปล่อยพระผงกระดูกผีกับแก
ครับ
พี่เมฆแกก็เลยถามเลยว่าถามกับหลวงพี่เลยว่าเออเนี่ย หลวงพี่ครับคุณลุงเนี่ยชื่ออะไร หลวงพี่ท่านก็บอกว่า คนตายอ่ะ ชื่อประมวล แล้วก็นามสกุลตุ๊ดตุ๊ด
อืม ครับ
พอรู้เรื่องรู้ราวอะไรเงี้ย รู้ชื่อรู้นามสกุล พี่เมฆแกก็รีบเขียนใบอนุโมทนา ก่อนที่จะเอาเงินน่ะที่เปลี่ยนพระได้อะครับถวายวัดทั้งหมด
อืม
พร้อมๆกับเอาเงินส่วนตัวของแกเองอ่ะ เติมเข้าไปด้วยจนครบ สามหมื่น บาท
อืม
แล้วแกก็ขับรถกลับบ้านไป ด้วยความรู้สึกว่าเออเหมือนโล่งอะครับว่า ได้ทำตามสิ่งที่ลุงมวลแกเนี่ย ตั้งใจแล้วก็หวังเอาไว้จริงๆก่อนที่แกจะเสีย
อืม
ซึ่งแกก็คิดว่าพี่เมฆแกก็คิดว่าเออเนี่ยเรื่องราวมันจะจบ
ครับ
แต่กลายเป็นว่าคืนนั้นนะครับพี่เมฆกลับเห็น แล้วก็ฝันเห็นว่าคุณลุงมวลเนี่ยกลับมานั่งอยู่ที่ร้านร้านเช่าพระของแกอีก
อืม ๆ
แต่ครั้งเนี้ยคุณลุงมวลแกยิ้มละลื่นเลย ก่อนที่จะบอกกับพี่เมธว่าขอบใจนะ แล้วแกก็ลุกเดินกำลังจะออกจากร้านน่ะ แต่ก่อนออกจากร้านน่ะแกหันกลับมาพูดกับพี่เมธว่า อย่าลืมเปิดกระเป๋าดูด้วยล่ะ
อืม
แล้วแกก็เดินหายไปเลย
ครับ
พี่เมธเองก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็นั่งคิดอยู่สักพักว่า แกจะให้ดูอะไร
อืม
ก็เลยด้วยความร้อนรนอ่ะก็เลยลงไปที่ชั้นล่าง ลุกลงไปแล้วก็หยิบกระเป๋าเป้ที่แกวางไว้ที่ชั้นล่างออกมาดู ปรากฏว่าในกระเป๋าเป้มันไม่มีอะไรอื่นนะครับนอกจากตัว
อืม
โน้ตบุ๊กแล้วก็มีแค่ ใบอนุโมทนาบุญที่วัดออกให้ แกก็ไม่รู้ด้วยอะไรแกก็เลยเอาไอ้เลขสามตัวสามตัวท้ายอ่ะ
อืม
ของใบอนุโมทนาบุญเนี่ย ไปเล่นหวยดู ซึ่งปรากฏว่าแกถูกทั้งโต๊ดทั้งเต็ง
อืม
แล้วก็ได้เงินมากกว่าที่แกปล่อยพระไปให้หลายเท่า
ครับ
แกก็เลยเอาเงินนั้นน่ะไปร่วมทำบุญให้กับวัดเนี่ยจนวัดเนี่ยสร้างโบสถ์เสร็จ
อืม
แล้วก็ให้ทางวัดน่ะสลักชื่อของลุงคนเนี้ยไว้ที่ตัวเสาโบสถ์ด้วย
ครับ อืม
เรื่องก็มีประมาณเนี้ยครับ
นะ ผมแซวนิดหนึ่งนะครับ เรื่องโต๊ดเต็ง อันนี้ อันนี้คือซื้อแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับ <chuckles> นะครับ <chuckles> เห็นบอกว่าเห็นบอกว่าไปได้โชคได้ลาภถูกโต๊ดถูกเต็ง
ใช่ครับ
แบบนี้ไม่ได้นะ นะครับ อันนั้นจะเป็นอัน อัน underground นะ นะ น้องเต้ย พี่ป๋องถามหน่อยสิครับ แล้วมันเกิดเหตุการณ์ใดกับลุงประมวล
ครับ
หรือว่าลุงมวลน่ะครับ
ตำรวจบอกว่าแกหัวใจวายอะครับ
อืม
หัวใจวายแล้วก็เสียชีวิตตอนแรกชาวบ้านคิดว่าแก
ครับ
ถูก
อา
ขโมยทำร้ายและเสียชีวิตแต่ว่าพอพิสูจน์แล้วเหมือนกับแกเสียชีวิตมาก่อนแล้วเหมือนกับพอบ้านมันว่างๆเปิดเปิดไว้ก็เลยมีโจรเข้ามางัดแงะ
ใช่ เออ ครับ อืม คือมี
พอเข้ามางัดแงะก็เลยชาวบ้านพอเห็นคนงัดแหละก็เลยเข้าไปดูก็เลยเพิ่งรู้ว่าแกเสีย
ครับ อืม ไม่ได้มีใครมา มาทำร้ายแก
ไม่ครับ
เออ คือแกเป็น เป็นเหมือนกับโรคชรา
หัวใจวายอะครับที่พี่เขาเล่า
เป็นลมหัวใจวายเฉียบพลัน
ประมาณนั้นครับ
อะฮะ แล้วบังเอิญก็มีโจรเข้าไป แล้วก็ไปหยิบพระ เอ่อ พระผงกระดูกผีมาเหรอ?
ใช่ครับน่าจะประมาณนั้นนะ
เออ ครับ อ๋อ แกถึงมาตามทวง
ซึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ย
ครับ
คือขโมยคนเนี้ยก็ถูกจับด้วย
อืม ๆ ๆครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้ซักทอดเรื่องพวกนี้เลย
อืม อะฮะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยครับ น้องเต้ย คุณอาฝอมเล่าให้ฟังก่อน ผมไปได้พระผงกระดูกผีมาจากพี่นัทแฟนพันธุ์แท้องค์จตุคาม อ่าที่ที่
อ๋อครับ <chuckles>
ที่พันทิพย์งามวงศ์วาน
ครับ
เออ แก แก แกให้ คือด้วยความรู้จักกันครับ แล้วก็มีโอกาสได้ ได้ ได้ ได้ไปทำงานด้วยกันนะ วันหนึ่งแกก็ชวนผมกับป๋าเนี่ยให้ไปที่ ที่ร้านแก ที่ ที่ เอ่อ งามวงศ์วานพันทิพย์อะครับ และแกก็เอาพระผงกระดูกผีมาให้ แกบอกว่าแกอยากให้ผมเก็บไว้ เพราะมีความรู้สึกว่าพี่ป๋องเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับเรื่องผี แกก็บอกสรรพคุณนะฮะ แล้วก็บอกเรื่องราวสตอรี่ของพระอะไรแบบเนี้ยนะ แกบอกพี่ป๋องอยากให้เก็บไว้นะ ผมก็เลยเก็บนะฮะ พระผงกระดูกผีนี้ไว้นะฮะ ตอน ตอนแรกผมก็ห้อยคออยู่แหละนะ แต่ผมเป็นคนที่เอาอะไรมาให้ห้อย ห้อยคอไม่ได้เต้ยคุณผู้ฟัง ผมก็เลยถอดแล้วก็เอาไว้ในเก๊ะหน้ารถ เออ นะครับ พี่ก็มีหนึ่งองค์เหมือนกันเต้ย
ครับผม
เออ นะครับ แต่ไม่ แต่ แต่พูดถึงราคาพี่ พี่ไม่รู้นะ แล้วตอนนั้นก็เหมือน เหมือนพี่นัทบอก แต่พี่ก็ไม่ได้จำเรื่องตัวเลขนะ เพราะมีความรู้สึกว่า คือเราก็ไม่ ไม่ ไม่คิดว่าสิ่งที่พี่นัทให้มา พี่จะเอาไป ไปปล่อยหรอก รู้สึกว่าแกให้มาเราก็จะเก็บไว้นะ ก็ไม่รู้มูลค่าว่าถ้ามีการนำไปปล่อย นำไปให้เช่า ราคามันเช่า จะ จะเท่าไหร่ยังไงไม่รู้นะ
ใช่ใช่ครับ
อืม นะครับ อ๋อเหรอ นี่คือเรื่องราวของลุงมวน แสดงว่าสิ่งที่ทุกคนเจอแกมาในชุดลักษณะเป็นเหมือนชุด ชุด ชุดอะไรอะ ชุด เราเรียกว่าชุดราชปะแตนป่ะ
ไม่ครับเป็นชุดซาฟารีเหมือน
ชุดซาฟารี อ่า ชุดเป็นซาฟารี พี่พยายามจะนึกชุดซาฟารีที่เป็นจะเป็นเหมือนชุดแบบ จะกึ่งกึ่ง กึ่งกึ่งราชการ แต่ก็ไม่ใช่เนาะ
อ่าประมาณนั้นนะครับแบบที่คนสูงอายุเขาจะชอบใส่กัน
อา ครับ ชอบใส่กันเออ
ใช่ใช่
นอกจากชุดแบบนี้ก็จะมีชุดที่เป็น เป็น เป็นผ้าอะไรที่ผมจะเห็นบ่อยๆอ่ะ เอ่อ ผ้าหม้อห้อมป่ะ
อ่าอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ
เออ ที่คนมีอายุชอบใส่เนาะ นะครับ อืม นะ เรื่องราวของ อ่า รับเช่าพระมีลูกค้าสูงอายุต้องการปล่อยพระนะ ตัวเองก็อยากมีก็จึงเช่าไว้ หลังจากก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นนะ กับเรื่องราวต่างๆที่เต้ยเล่ามา เรื่องของลุงมวล ใครจะคิดแล้วครับว่าตอนที่เมฆไปเห็นน่ะ รูปรูปนั้นคือรูปของลุงมวลนะครับ ซึ่งก็เป็น จะบอกเป็นความบังเอิญมันก็ มันก็ไม่บังเอิญเหมือนกันนะเต้ยเนาะ เขาคงตั้งใจอยากให้เห็นแหละ
ผมผมฟังเรื่องนี้แล้วผมอ่ะตอนแรกผมรู้สึกขนลุกตั้งแต่ตอนที่เอฟมาเล่าให้กับพี่เมธฟังอะครับเพราะว่าพี่เมธเองอ่ะไม่ได้เจอ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
แต่ว่าเอฟเจอเพราะว่าเอฟไปทำเหมือนกับทำไม่ดีมาซึ่งพอพี่เมธเขาถามต่อพอเขารู้เรื่องว่าเออเนี่ยมันเป็นอ่ะน่าจะเป็นพระของของลุงมวลจริงๆเนี่ย
อืมอืม ครับ อืม อืม
ก็ไปถามเอฟต่อว่าเออเอฟเจออย่างนี้แล้วไอ้คนที่มาขายล่ะเป็นยังไง
ครับ อืม ครับ
เอฟก็บอกว่าคนที่มาขายเนี่ยก็คือไปยอมมอบตัวกับตำรวจบอกว่าเป็นคนงัดแงะ
อืม ครับ
บ้านหลังนี้เองก็คือไปที่สถานีตำรวจเองเลย
อืม เออ เออ เออ
แต่ไม่ได้เอ่ยพูดหรือว่าอะไรเกี่ยวกับพระองค์นี้เลยมันก็เลยเอฟเองอ่ะก็เลยรอดไม่ได้มีอะไรไม่ทางคดี
ครับ อืม เออ ไม่รู้ว่าหยิบ หยิบมามากกว่านั้นหรือเปล่า
ใช่ครับแต่คิดว่าถ้าดูตามเนี้ยคือลุงแกก็คงจะต้องการแค่ปัจจัยเฉพาะเอาไปแค่สร้างโบสถ์สร้างวิหารเท่านั้นส่วนอื่นก็เหมือนแกก็จะละไว้
อืม ครับ อืม ครับ เออ เอามาหรือว่าตามทวงเฉพาะองค์นี้เท่านั้น
ใช่ครับ
อืม พระผงกระดูกผี เออ นะครับ นั่นคือเรื่องทั้งหมดนะเต้ยนะ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
นะครับ ขอบพระคุณมากนะเต้ยนะ
ครับผม
นะครับขอบพระคุณครับ